ขอบคุณ Intent Croissant and Coffee ที่สปอนเซอร์คลิปวิดีโอนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับดูความ bubble bubbly นะ โอ้โห เคาะนิดนึงเคาะเคาะเคาะ โอ้โห อย่างกับหมูกรอบอ่ะ มันไม่มีกลิ่นคาวเลยอ่ะ มันละลายในปากจะว่าคือปลาดุกก็ไม่เชิงอ่ะ มันเหมือนเป็น cross ระหว่างปลาไหลกับปลาดุกอ่ะ แต่มันก็ไม่เหมือนปลาดุกทั่วไปแน่นอน
มันจะกรอบบางกรอบแบบก็กรอบยันเนื้อเลยครับ
เหมือนแคบหมูเลยวะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอ๋องซ่าพากินนะครับ วันนี้เราเป็นรายการสุดพิเศษน้องๆของผมช่วยไปหา เขาบอกว่าเป็นร้านปลาไหลย่างที่อร่อยที่สุด
ปลาดุกไม่ใช่ปลาไหล
เอาไม่ใช่ปลาไหลเหรอเอาแล้วทำไมรูปบอกเป็นปลาไหลวะนี่ละโอเคโอเคโอเคขอใหม่ขอใหม่
ไม่ใช่
สามสอง record ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลิ้นกูโคตรพันแล้วขออีกรอบเด้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอ๋องซ่าพากินนะครับ วันนี้เราเป็นรายการสุดพิเศษเลยที่น้องๆเขาไปหามานะครับ เป็นร้านข้าวหน้าปลาดุก เขาบอกว่าเป็นปลาดุกพิเศษที่ย่างเหมือนปลาไหลญี่ปุ่นนะครับ ร้านดุกด้งจะดียังไง จะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
ผมก็ได้มาเจอเชฟตัวเป็นๆแล้วนะครับ เดี๋ยวรบกวนเชฟแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลยครับสวัสดีครับผมเชฟสามร้านดุกด้งนะครับ
แค่นี้อ่ะ
ใช่
แค่นี้จริงอ่ะ
จะ <laughs> จะเอาแค่ไหนครับจะเอาประมาณไหนเนี่ย
<laughs> ร้านนี้ก็ดูเป็นร้านบ้านๆนะครับร้านบ้านๆร้านอย่างนี้นี่มีเจ้าของกี่คนครับเนี่ย
ครับผม จริงๆจะมีสามคนครับวันนี้ก็จะมีผมแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งครับแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นฝ่ายหลังบ้านครับ
อ๋อ ก็คือเอาบ้านมาทำเป็นร้านเลย
ใช่ครับ
บ้านใครครับเนี่ยบอก
เป็นบ้านผมเองครับ
ทุบขอแม่มาทำ
ใช่ครับ <laughs> ยึดบ้านไปครึ่งหนึ่งเลยครับ
โอ้แม่แม่ ยึดบ้านไปขึ้นหนึ่งเขาเขาไม่ด่าใช่ไหม
ผมบังคับครับ
บังคับเลย มัดมือชกโอ้โหเป็นคุณแม่ที่ใจดีมากเลยนะครับคิดยังไงมาเปิดร้านที่หลังบ้านอย่างเงี้ยครับ
ล้อเล่นนะ เริ่มแรกอะเปิดแค่ในบ้านมีแค่สองโต๊ะซึ่งเปิดจริงๆเปิดช่วงโควิดเป็นแค่ Delivery ด้วยครับส่วนเมนูปลาดุกเนี่ยมายังไงก็คือตอนนั้นเป็นช่วงแบบหางานทำเพราะว่าเพิ่งเรียนจบใช่ไหมครับก็เลยหาอะไรลองเล่นดูเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับซึ่งตัวปลาดุกเนี่ยเกิดจากการทดลองเล่นๆตอนที่ช่วงที่มีโควิดแรกๆ ก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบตกปลาอยู่แล้วแล้วก็ช่วงนั้นศึกษาปลาอยู่ครับตัวไดเอทเนี่ยเกิดจากตัวแรกเลยจริงๆคือกระพง ซึ่งตกมาปุ๊บก็ลองวิธีเคจิเมะชินเคจิเมะแล้วก็ลองเอามา dry age ดูดู texture เขาอะไรเงี้ยครับว่ามันจะต่างจากปลาสดขนาดไหนช่วงนั้นอยากขายปลาดุกฟูครับก็พอมาทำปลาดุกฟูแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีคุณค่าอะไรเงี้ยครับ ก็เลยลองอัปเกรดมาลองเอาเข้ามา dry age ดูครับ
พูดถึงเมื่อกี้ผมอาจจะพูดไม่ถูกคิเอ
อิเคจิเมะครับ
อีเคจีเม
ครับผม
คืออะไรครับผม
คือวิธีการปลิดชีพเขาให้เร็วที่สุดครับผม ของญี่ปุ่น ซึ่งเขาจะทำปลากับปลาที่ใช้ทำซาชิมิ
ทำไงที่เขาบอกเอาผมเคยเห็นที่เขาเอาตะปูต่อหัวเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ผมแค่เห็นในในวิดีโอนะตะปูต่อหัวเนี่ยนะ
ครับ
แล้วแล้วมันดีกว่าวิธีปกติยังไงฮะ
ดีกว่าที่เขาตายเครียดเพราะว่าเราต้องต้องเอทอีกห้าวันใช่ไหมครับ ไม่งั้นถ้าถ้าเราไม่ทำวิธีนี้กลายเป็นว่าถ้าเราเอทเขาอาจจะเสียหรือว่าคุณภาพอาจจะได้ออกมาไม่ดีพอครับ
อ่าฮะ ก็เป็นอะไรที่แปลกเพราะว่าปกติผมเคยกินแต่ปลาดุกผัดเผ็ด
ครับผม
ซึ่งใส่เครื่องเทศดับกลิ่นแล้วกันดับกลิ่นค่อนข้างเยอะเนี่ยคือพี่ทำยังไงที่แบบเอาปลาดุกมาย่างแล้วมันแล้วมันไม่มีกลิ่นพวกนี้ล่ะครับ
เพื่อไปดับกลิ่นใช่ไหมครับ ตัวกลิ่นจะหายไปตอนที่ไดเอทครับ จะมีการเอามาแขวนใช่ไหมครับ พออิเคจิเมะชินเคจิเมะเสร็จ แล้วก็จะเอามาแขวนในตู้ไดเอทประมาณ ห้า วันเลือดกับน้ำที่ออกไปก็จะทำให้กลิ่นเขาหายไปด้วยครับ
วิธีการฆ่าแบบญี่ปุ่นนะที่ผมจำไม่ผิดก็คือว่าตอนฆ่าแบบนี้มันก็เป็น humane เป็น humane ก็คือไม่ทำให้ปลาไม่ไม่ทำให้ปลาเครียด
ครับผม เครียดครับ
เครียดแล้วพอเสร็จแล้วเนื่องจากปลาไม่เครียดรสชาติของอาหารก็จะเขาว่ามันจะอร่อยขึ้น
ใช่ครับ
เลือดเสียก็จะน้อยลง
ใช่ครับ
เลือดเสียก็จะน้อยลงแล้วพอเอามาล้างอีกทีก็ทำให้กลิ่นมันมันจางขึ้นแล้วก็ไป
หาย
dry age ด้วยเครื่อง dry age อีกรอบนึง
ครับผม
อ๋อก็เป็นเป็นวิธีการธรรมชาติเลยนะครับจริงๆแล้วนะฮะ
ครับ เมนูที่จะ present นะครับ ก็จะมีเป็น signature เลยครับ เมนูคาบายากิ ซึ่งจะเป็นเมนูสไตล์เดียวกับปลาไหลญี่ปุ่น อีกตัวหนึ่งเป็นตัวย่างก็คือเป็นย่างเกลือครับ ก็จะเป็นตัวที่ชูรสชาติปลาดุกแท้ๆ ก็จะทำให้รู้ว่าปลาดุกของที่ร้านเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไง แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นสไตล์หาดใหญ่ครับ แล้วก็เป็น fish and chips ครับ เป็นเมนูของทานเล่น
โอ้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเอาละครับผมเราจะจะดิกความลับของร้านแน่ยังไงรบกวนเชฟแนะนำตัวเชฟอีกท่านหนึ่งด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับ อันนี้เป็นเชฟกิจเป็นเจ้าของร้านอีกคนหนึ่งนะครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจะสังเกตว่าพวกเราสามคนไซส์ใกล้ๆกันนะครับผมแม้แต่กองถ่ายเองข้างหลังก็ไซส์ประมาณนี้เหมือนกันนะครับก็พวกเราพวกเราพวกเราถือเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเราเน้นเราเน้นสายกินนะครับ
เน้นเน้นกินอร่อยครับ ครับผม
เราเริ่มกันยังไงดีครับเชฟ
เริ่มจากแล่ปลาก่อนเลยก็ได้ครับ แล้วก็จะเป็นการย่าง แล้วก็เดี๋ยวลงจานแล้วก็รอตอนเสิร์ฟได้เลยครับ
ได้ครับถ้าไงผมขอชมตอนแรกหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าครัวเขาสะอาดมากเลยนะครับดูเป็น professional kitchen สุดๆเนื่องจากพี่ไม่มีไมค์ถ้าจะคุยด้วยกันอาจจะต้องเข้าใกล้กันนิดนึงนะพี่นะแล้วก็ต้องใช้เสียงดังนิดนึงนะพี่นะ อ่ะผมลองดมผมลองดมดู
ลองดมดูครับ
มันไม่มีกลิ่นคาวเลยอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่าหลังจากไดเอทก็คือจะไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นคาวเลย อันนี้คือเลาะกระดูกแล้ว
เรียบร้อยครับอันนี้คือไม่มีก้างสำหรับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อคือคือไม่ได้เอา tweezer ดึงกระดูกออกมาแต่หั่นเป็นแพออกไปเลย
ใช่
ใช่
ประหยัดเวลาดีเนาะ
<chuckles>
เดี๋ยวเราไปดูตอนย่างกัน
ได้
ได้เลยครับ
โอ้เหลืองน่ากินมากเลยพี่
ใช่ครับ
ควันอย่างเยอะนะพี่นะ
<chuckles> พอสมควรเลยครับ
โอ้โหหนังมัน ดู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 ความท่านผู้ชมครับดูความ bubble bubbly นะโอ้โหนี่ไขมันมันนะเนี่ยหนังนี่มันพัฟขึ้นมาเลยนะ ท่านผู้ชม ผมจะ ลองดูนะครับ อ่ะเคาะนิดนึงเคาะเคาะเคาะ โอ้โหอย่างกับหมูกรอบอ่ะ อย่างกับหนังหมูกรอบอ่ะเดี๋ยวเราจะได้กินสิ่งนี้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวพี่เขาบอกต้องทาซอสใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นเมนูย่างเกลือเดี๋ยวจะโรยเกลือ
พี่ไม่ใช้ Salt Bae หรอ
เดี๋ยวเข้าเสื้อหมดเลยครับ <chuckles>
เดี๋ยวเขา <laughs> โรยที่หนังเนาะ
โรยทั้งฝั่งหนังและฝั่งเนื้อเลยครับ
ผมขอลองทาซอสได้ไหมพี่
ได้ครับได้
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเองก็ไม่เคยย่างปลาไหลอะนะแต่ผมจะลองละเลงแบบสไตล์จีนได้ไหมดูในหนังจีนมาเนี่ยเขาเขาจะมีศิลปะของเขานะ
ครับ ครับ
ต้องทาไงพี่ทาหนังไหมหรือทาเนื้ออย่างเดียว
ทาเฉพาะเนื้ออย่างเดียวเลยครับเพราะว่าเราจะ present ความเป็นหนังกรอบเพราะฉะนั้นเราต้องให้หนังเขาไม่โดนตัวซอสเลย
อ๋อ หนังจริงๆถ้าเย็นอีกหน่อยมันก็น่าจะกรอบขึ้นอีกนิดนึงนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ทำเองด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นซอสคาบายากิครับ
มันทาไงอ่ะคือก็คือทาเลยละเลง
จะทาทั้งหมดสามรอบครับให้ผมทาให้ดูรอบหนึ่งก่อนไหมครับ นี่ครับท่านทาไล่มาบางๆครับเหมือนเวลาเราทาซอสบาร์บีคิวเลยครับผม
อ๋อที่ต้องทานสามรอบเพื่อให้มัน stick ใช่ไหมเพราะมันโดนความร้อนก็จะหนืดติดเนื้อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
lacquer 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 เราก็จะแลกเคอร์ไปเรื่อยๆนะฮะ
พอเราทาเสร็จหนึ่งรอบปุ๊บเราก็จะกลับมาเพื่อให้เขาโดนความร้อน
อ่ะ ให้
ให้ตัวซอสเขาหยดลงถาดแล้วมีกลิ่น smoke ขึ้นมาครับ
โอ้อ่ะผมลองดู
ใช่เดี๋ยวต่อไป ได้เลยครับ
ขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตาเชฟอ๋องนะฮะเชฟอ๋องนะฮะซึ่งทำปลาพังมาหลายรอบ
<chuckles>
<laughs> อีกรอบหนึ่งใช่ไหมเอาเลยเหรอเอาเลยอ่าหนึ่งสองสามชวบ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 มันอย่างนี้ไม่ได้นะ
ครับเอาเลยครับผม <chuckles>
โอเคครับผมไม่เล่นแล้วนะครับไม่เล่นนะฮะเดี๋ยวมันจะพังนะครับผมเดี๋ยวจะกลายเป็นไม่อร่อยนะฮะ
ครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปนั่งกินกันเลยนะครับผม alright นะครับก็อยู่ในช่วงที่ผมชอบที่สุดอีกแล้วนะครับคือช่วงตอนกินนั่นเองนะครับผมโอ้โหพี่มัน มาดูพูดตามตรงนะดูอลังการมากเลยโดยเฉพาะไอ้จานนี้เนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยจานนี้เนี่ยตอนแรกคิดว่าปลาทอดเนาะคือถ้าเราถ้าเมื่อกี้ไม่ได้เห็นตอนที่พี่เขาทำเนี่ยผมก็จะไม่รู้นะมันคือปลาย่างนะแต่หน้าตาเหมือนปลาทอดจริงจังมากเลยครับเนี่ยแต่นี้ก็ต้องลองชิมดูเนาะ
ลองดูเลยครับ
น้องต้องลองชิมทีนี้อยากจะรู้ว่าไอ้ความกรอบของพี่เขาเนี่ยมัน stand against test of time ไหมเวลาผ่านไปมันจะยังกรอบอยู่ไหมนะเดี๋ยวต้องลองชิมดูนะฮะขออนุญาตนะครับผม
แนะนำเป็นช่วงหางเลยครับช่วงช่วงหาง
ช่วงหาตรงนี้เลยนะอ่ะจะขูดให้ท่านผู้ชมได้ยินกันเต็มๆนะฮะเฉพาะช่องนี้เท่านั้นนะฮะนี่เสียงหนังปลาเหรอเนี่ย
ครับผม
คิดว่าเสียงหนังหมู
ตอนนี้บนโต๊ะก็จะมีเป็นคาบายากิครับ ตัวนี้จะเป็น signature จะเป็นซอสคาบายากิกับผักดองนะครับ แล้วก็รองมาจะเป็นย่างเกลือครับ จะกินกับแจ่วมะขามครับ แล้วก็ตัวของทานเล่นตอนนี้จะเป็นหาดใหญ่ครับ แล้วก็ตัว fish and chips ครับ ตัวน้ำจิ้มเป็นทางร้านจะทำเองครับ
คำว่าหาดใหญ่คือเอาไปทอด
เป็นทอดสไตล์เดียวกับหาดใหญ่ครับ ก็คือใส่พวกเครื่องเทศลงไปกับในแป้งครับผม
อ๋อ อันนี้คือ fish and chips เหมือนฝรั่ง
ใช่ครับ
อ๋อน่าน่าน่าสนใจนะครับมีเราเราทัวร์ตั้งแต่ญี่ปุ่นอันนี้คือไทย
อันนี้คือสไตล์ไทยเลยครับ
ไทยอันนี้อีสานแล้วกันเราเรากินกับอะไรนะเราเรากินกับแจ่วใช่ไหมแล้วอันนี้ก็ไปใต้
เป็นแจ่วครับ ครับผม
ไปใต้ต่อด้วยฝรั่ง
ครับ
โอ้โหรอบโลกเลยนะเนี่ยผมควรเริ่มจากอันไหนดีก่อนครับพี่
ตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ จะได้ทานรสชาติปลาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนครับผม
ตรงนี้นะ อ่ะตรงนี้ผมเอาผมเอาชิ้นอ้วนๆแล้วกันนะเผ็ดมากไหมอ่ะ
นิดหน่อยครับ
คือถ้าถ้าท่านไหนติดตามรายการผมจะรู้ว่าผมเนี่ยกินเผ็ดไม่เก่งนะครับแต่ผมสู้นะอืมอืมลองชิมแบบไม่มีซอสปลาพี่เนี่ยมันละลายในปากปลามันแห้งจากตู้ไดเอท
ครับ
เราคิดว่ามันจะแห้งแข็ง
ไม่แข็งครับ
แต่มันละลายในปากอะพี่แล้วไม่มีกลิ่นเลยนะไม่มีกลิ่นแต่ว่าคือปลาดุกก็ไม่เชิงอะอืม
ใช่ครับ
มันเหมือนเป็น cross ระหว่างปลาไหลกับปลาดุกอะแต่มันก็ไม่เหมือนปลาดุกทั่วไปแน่นอนคือปลาดุกมันก็จะดึงๆหน่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือมันนิ่มละลายเลยอะพี่อืมไอตัวนี้ใช่ไหม signature เลยนะ
ครับผม ตัวนี้จะเป็น signature เลยครับ เป็นทานเปล่าๆเลยครับ เพราะว่าตัวซอสจะมีเสริมให้เผื่อชอบทานซอสเยอะครับผม
อ่าผมขออนุญาตนะฮะต้องลองดูซิว่าซาซอสแล้วมันยังกรอบอยู่ไหมนะฮะโอ้โหเสียงมาเต็มๆท่านผู้ชมอ่าลองดูใกล้ๆนะฮะลองดูใกล้ๆเป็นไงฮะผมจะกินแล้วนะครับอืมคือมันเหมือนปลาไหลที่ฟูอ่ะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับปลาไหลที่ญี่ปุ่นมันมีสองแบบ
ครับผม
มันมีแบบย่างหนังกรอบแต่เนื้อจะฟีบนิดนึง
ใช่ครับ
กับนึ่งก่อนแล้วเอาไปย่าง
ครับผม
ซึ่งอันนั้นก็จะฟู
จะฟูนุ่มครับ
ฟูนุ่ม แต่อันนี้มันเหมือนทั้งสองโลกรวมกันอะมันเนื้อมันฟูนุ่มกับหนังมันกรอบเออแปลกดีนะมันเหมือนเป็นการ cross crossing ของ two species ของปลาไหล
ครับ
แต่เนื้อเนื้อมันฟูฟูนิ่มมากแล้วไม่มีกลิ่นคาวเลยแล้วถามว่าฐานนี่ย่างมาดีนะหอมเชียวขออนุญาตเพิ่มแล้วกันนะฮะคืออ่าคือผมเป็นเป็นเด็กติดหวานเนาะต้องเข้าใจผมนิดนึงนะฮะมันถึงได้อ้วนอย่างนี้นะครับเด็กติดหวานนะฮะ
ไม่
อื้อหือสุดๆของสุดๆอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
ตัวไฮไลท์ต้องเป็นตรงหางเลยครับมันจะกรอบบางกรอบแบบว่ากรอบยันเนื้อเลยครับ
อันนี้นะ เหมือนแคบหมูเลยวะ <laughs> อ่ะลองดูนะฮะ อื้อหือกรอบมากเหมือนแคบหมูมากเลย
ในหนึ่งตัวก็จะได้ประมาณสาม texture เพราะว่าพอช่วงหัวเขาหนา แล้วก็ปลาที่นี่ค่อนข้างไซส์ใหญ่ตรงหัวเขาอาจจะกรอบน้อยกว่าช่วงหางครับ
อืม
แล้วก็ตัวของช่วงหัวเนื้อเขาจะแน่นตรงกลางจะออกมันตรงหางจะออกกรอบบางแห้งครับ
อืม คือถ้ามาถึงถ้าผมไม่เคยมากินร้านนี้เนี่ยถ้าจานแรกที่มาเนี่ยพี่จะแนะนำตัวไหน
ยังไงก็แนะนำเป็นตัวคาบายากิครับ
คาบยากิ
ครับผม
ใช่ไหมฮะอันนี้คืออะไร
จะเป็นไก่ทอดสไตล์หาดใหญ่แล้วก็น้ำจิ้มไก่เหมือนน้ำจิ้มไก่ทอดครับ
ใช่ ทำเอง
ทำเองครับ
แม่เจ้าทำเองทุกอย่าง มันเป็นเครื่องเทศตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังอ่ะ
เป็นพวกยี่หร่าครับ
อ๋อมันคือยี่หร่า
เป็นพวกยี่หร่าลูกผักชีครับ
อืม มันมีกลิ่นเครื่องเทศตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังแล้วมันทำให้ให้หอม ให้หอม แล้วก็ผิวกรอบ แล้วหนังเนี่ยมันมีหนังพอ นี่เอาหนังใส่ไปนะไม่มีหนังเนี่ยแต่ว่ามันมันจะมีมันจะมีบาง
อันนี้อันนี้ไม่มีหนังครับอันนี้จะเป็น
texture บางตัวที่มันมันจะมีกรอบเบากับกรอบหนักอ่ะ ก็แบบกรอบเคี้ยวมันก็ผิวกรอบแล้วจะมีกรึบอยู่ช่วงหนึ่ง อร่อยดีหรืออาจจะเป็นขอโทษกระเทียมเป็นเป็นเป็นตัวกระเทียมหรืออะไรก็ได้มั้งครับเอาไว้กินกับน้ำข้าวบูดหรือน้ำชาข้าวบาเล่
เป็นขอบแป้งเอา ครับผม
เข้ากันดี ไม่รู้เขาชาวบ้านเรียกเขาเรียกน้ำน้ำน้ำข้าวบูดผมเรียกน้ำชาข้าวบาเล่ฝรั่งนะฮะ
เก๊กเก๊กฮวยมีฟองครับ
<laughs> ไอเนี้ยมิโซะอ่ะผมก็เคยกินนะแต่ว่าไอเนี้ยคืออะไรอ่ะพี่
ตอนนี้จะเป็นต้มโคล้งครับก้างปลาดุกเราจะไม่ได้ทิ้งเราจะเอามาทำเป็นซุปแล้วก็ทำเป็นซอสตัวนี้ครับ
ผมขอเลือกอันไม่เผ็ดก่อนนะฮะ อันนี้ล่ะพี่ถ้าพี่แอบใส่พริกพิเศษลงไปผมลองจากแน่เลย
เม็ดเดียวครับ
อืมเฮ้ยอาหารไทยมันก็ต้องกินกับนี่จริงๆนะ
ใช่ครับ
รสชาติมันจัดจ้านอย่างนี้เนี่ยขออภัย อ่ะหนึ่งชิ้น จิ้มซอสนะฮะ จิ้มซอสอ่ะหนึ่งหนึ่งคำอ่ะลองดูซิว่ามันจะเข้ากันไหมนะฮะ อืม ขอช้อน เข้ากันสุดๆอะ โดยเฉพาะสายเก๊กฮวยมีฟองน่าจะดีมากเลยนะฮะ อืม
ตัวนี้ก็เข้ากับเก๊กฮวยนะครับ
<laughs>
จะเป็นตัวนี้เลยครับซอส
นี่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นสไตล์อังกฤษซะทีเดียวนะ breading แบบนี้ถ้าเป็นของอังกฤษ
ใช่ครับ
fish and chips มันก็จะไม่มีเกล็ดขนมปังเนาะ
จะเป็น ใช่จะเป็น batter เป็นเบียร์
มันก็จะชุบ
batter ครับ
เป็น butter และตัวนี้เป็น butter ปกติ
ใช่ครับเป็นเกล็ดขนมปังเป็นคำครับ
อ่า ก็ต้องจิ้มกับตาต้านะฮะโดยโดยธรรมชาติของมันนะฮะ อร่อยกว่ากินอังกฤษเยอะเลยอ่ะ
เพราะว่าตัวทาท่าจะปรับให้เป็นรสคนไทยครับ
อืมบอกเลยนะ ประเทศอังกฤษเนี่ยเป็นไม่ได้อาหารเป็นเรื่องเลยอาหาร national dish ของเขามีอย่างเดียวคือ fish and chip นะฮะแล้วไม่ไม่ได้อร่อย <laughs> มันมีร้านอร่อยนะแต่ว่าร้านส่วนใหญ่ไม่อร่อย แต่ของเราเนี่ยทำอร่อยแปลกตาดี นะฮะ ขออีกชิ้นเอากินให้หมดนะฮะขออีกชิ้นหนึ่ง เอาเข้าจริงอ่ะมันจะมีสองสูตรมันจะมีสูตรที่ ถ้ากินกับเฟรนช์ฟรายเนี่ยที่ผมชอบจะเป็นสูตรใส่กระเทียมเยอะๆกับสูตรที่ไม่ใส่ได้กินกับปลาเนี่ยผมว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่แบบไม่ใส่กินกับปลาอย่างเงี้ยอร่อยกว่าถ้าถามผมว่าผมชอบอันไหนที่สุดอะผมบอกเลยนะสองจานนี้นะครับสองจานนี้นะฮะร้านนี้เนี่ยมันเต็มเร็วเนาะร้านร้านร้านเป็นร้านครอบครัวที่มีคนเยอะเต็มนะฮะจริงนี้ต้องทำยังไงบ้างครับที่จะมาที่นี่
ใช่ครับ จองผ่านทางเพจ Facebook นะครับหรือว่าทาง ไลน์ แอดนะครับจะเป็น ไลน์ มีแอดนำหน้านะครับแล้วก็เป็นดุกด้งภาษาอังกฤษครับสามารถทักเข้ามาสอบถามคิวเวลาก่อนได้เลยครับแล้วก็สามารถระบุเวลาวันก่อนล่วงหน้าได้เลยครับ
ปลานี่คือมีตลอดไหมครับ
ปลามีตลอดครับแต่ว่าบางช่วงอาจจะหมดครับเพราะว่า ลูกค้าบางทีมาเยอะจริงๆครับ
เปิดวันไหนบ้างครับผม
เปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์ครับสิบโมงถึงหนึ่งทุ่มครับผม
ร้านอาหารนี้เป็นร้านอาหารที่พลิกแพลงวัตถุดิบไทยๆมาทำให้ถ้าคุณพูดตามตรงก็คืออย่างนี้ go inter ได้เลยนะ go inter แค่ท่านที่ทำเนี่ยจะต้องมีความรู้ด้านการ handle วัตถุดิบที่เหมาะสมในการทำให้ value added นะฮะสินค้าของไทยให้อย่างนี้ผมว่าไปไกลถึงต่างแดนได้เลยนะเอาเข้าจริงนะ
ขอบคุณครับ
ถ้าอนาคตเนี่ยเราไม่ได้ทำเลียนแบบญี่ปุ่นเราไปคิดเมนูเอาวัตถุดิบเนี้ยไปคิดเมนูใหม่ที่เป็นของไทย เราก็ บอกว่าไอ้เนี้ยไทยทำอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะไปไกลมากเหมือนผัดไทยอ่ะ ทำไมใช่ไหมผัดไทยอ่ะเราก็ใส่อะไรคำว่าไทยเราเป็นสักอย่างอะไรปลาไทยเลยอะไรไม่รู้อะไรเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเลยนะครับอย่างเงี้ยคือก็ต้องบอกว่าคนที่จะทำแล้ว
อ่ะใช่ครับ
success ในธุรกิจอาหารเนี่ยก็ต้องมีความสามารถในการ invent การเข้าใจวัตถุดิบในการความคิดสร้างสรรค์ถึงจะออกมาได้อาหารแบบนี้นะครับผมถ้ายังไงถ้าท่านใดชอบรายการแบบนี้นะครับ รบกวนกด like กด subscribe ให้ด้วยนะครับท่านใดที่อยากให้ผมไปทำร้านอาหารที่ไหนอีกนะครับผมก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ให้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะตามไปทำให้นะครับขอบคุณนะครับ